สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับผมมีแนวทางตัวเลขของพ่อขุนสายสี่มาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผมครับในงวดวันที่ 16 เมษายน 68 ครับบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ หรือว่าเลขฝันครับพี่น้องเนาะพอชัดเจนหรือยังครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปฟังนำกัน เลขฝันพ่อขุนสายสี่ก็ติดไว้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณของพ่อครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องเนาะครับกับพ่อขุนสายสี่ครับผม พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ เอา สำหรับคลิปนี้ครับผมครับพ่อกับมีแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นชุด2ตัว3ตัวแล้วก็ เลขฝันพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ จังใดก็ขอ ให้ พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภนำเด้อพ่อ ครับ มี เงินได้กินปีใหม่ไทยครับผม
ไออัปเดตไอคลิปก่อนเด้อ
ครับพ่อ
หลักสิบหลักสิบอันก่อนน่ะมันสิมี0กับ6
ครับ
มี0กับ6พ่อขอเพิ่ม1เข้าไปตัวหนึ่ง
061หลักสิบบน
061นั่นละเพิ่มแค่นั้นละ
ครับพ่อ
แล้วก็เพิ่ม เลข2ตัวเข้าไปของเก่ามันจะมี00 06 05แล้วก็66แม่นบ่
ครับผม
ขอเพิ่ม36กับ15เข้าไป
36ตัวเก้าอีกบ่พ่อ
ครับ
กับ15ครับ บน
สงสัยมันไหม
ครับพ่อ
มันเป็นสงสัยเลขตัวนี้ บัดนี้เลข3ตัว เลข3ตัวมันมี0 006แล้วก็706แล้วก็700แม่นเนาะ
ครับผม
เอา จริงๆเลยมันก็เป็นเลขตัวเก่ากันที่เพิ่มเพราะว่าที่เพิ่ม760มันก็เป็น 706
โอ้แม่นๆตัวเก่าครับผม
มันเป็นตัวเก่ากะ
มันกลับตัวกลับ
ตัวกลับเอา
760
760
ตัวเดิม
มันเป็นกลับมาเป็น 760
บ่ต้อง ครับ บ่ต้องเขียนลงก็ได้ป่ะ ตัวเก่า
เขียนเลขเป็น760ถ้ามันออกมาตรงๆก็ที่ได้ซื้อได้ตรงๆนะ
อ๋อ760ครับ
ไอ้36ก็15เนี่ยกันลางไว้ในเด้อ
ครับผม
ให้เพิ่นกันลางไว้แน่ ถ้ามันดอดมาออกลาง
ครับ
วันนี้ เลขฝันเหมือน
เลขฝันครับผม
มื้อแรกที่พ่อฝันว่า พ่อฝันได้ไอ้เพิ่นมา คิดมันก็คือเลข36
ครับตัวเก่า
มื้อแรกนะ
ครับพ่อ
บัด มื้อคืนนี่ มื้อคืนเนี่ยเพิ่นมาบอกว่า ให้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
เพิ่นว่าให้วิ่งศูนย์ บัดนี้เอา6มาใส่มันก็เป็น60ผลตัวเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
มันเป็นข้างบนเด้
ครับ ปกติพ่อจะฝันแต่เลขโล่งลางนะครับผมอันนี้ก็เป็นบนครับ
แม่น งวดนี้แม่นเพิ่นสิให้ข้างบนทั้งข้างบนข้างล่างติ
ครับ
เพิ่นว่าให้วิ่งศูนย์ เอา6มาใส่มันก็เป็น60ผลตัวเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
นี่ก็สิบอกจังเด้อ
<laughs>
จักมาตรงกับเลขไอ้เลขเด่น6006แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผม
มาตรงกับเลขบนน่ะ พวกก็เลยห้วย ไอ้ในฝันเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันเป็นเลขบน
ครับ
ก็เลยห้วย มันคือตรงกันแท้ก็เลข06นี่ บ่แม่นมันสิออกตัวนี้อีหลี จริงๆเลขพอเนี่ยมันเด่น6กับ0อยู่แล้วนะ
ครับผม
ตอนมื้อคืนพ่อเลย ไอ้ บ่ได้เสี่ยงเลขดอก
ครับ
อธิษฐานเอา
โอ้เพิ่นว่า
พ่อก็ ใส่บาตรแล้วก็ มื้อเช้าไปใส่บาตรแต่มันฝันแต่เมื่อคืนนี้
ครับผม
มื้อเช้าพ่อก็เลยไปใส่บาตรแล้วก็มาหยาดน้ำ
ครับ
มื้อวานนี่พ่อก็นั่ง เว้าอยู่นั่งตรง ที่นั่นมาบอกแกก็เลยวะ
<laughs>
ที่นั่นมาบอกแก มันไก่มือจะสิไปบอกมือนี่สิ
ครับ
อันนี้ ขึ้นมากก็มาฝันว่า ไป นี่แหละ เกี่ยวกับตัวเลข
ครับพ่อ
เพราะว่าคนหลายหลาย บัดนี้ก็เลย มันมี เลขไอ้ คือจังเขาเขียนเลขไว้หลาย หลายตัวนี่นะ
ครับ
คือจังคัดเลขนะ เขาคัดเลขที่เสร็จปุ๊บ แต่มันคือคล้ายๆเลื่อนล่างที่บ่เห็นคนแต่ว่าเป็นเห็นแต่ตัวเลข
ครับ
บัดนี้มันมีตัวเลขมันขึ้นมาเป็นเลขศูนย์
ครับ
บัดนี้เขาก็เลยบอกว่าให้วิ่งศูนย์ แล้วก็เอาหกมาใส่มันก็เป็น60คนตัวเขาว่าจังซี่เด้
อืมครับ
โอ้ย แต่ คนก็บอกคักว่านั่นแหละเนาะ
เนาะพ่อเนาะ บอกครับแต่ว่าที่พ่อเฮ็ดสามตัวให้นี่พ่อให้760นะครับผม
760 หลักร้อย
เลขคำนวณ
หลักร้อยงวดนี้พ่อสงสัยเลข คันบ่เป็นเลข7กับเลข0
ครับผม
ก็คือให้ที่แรกก็คือ006นั่นล่ะ
ครับ
เป็น060ก็ได้ แต่ว่าใจเนี่ยคือว่าเลขมันสิเป็น คันบ่7กับ0หลักร้อย
ครับ
คันออก0มาหลักร้อยนี่ออกเลขบ่เบิ้ลก็หามเลยเด้
060ที่พ่อ006
มันสิออกลักษณะจังซี่
โอ้
แล้ว
ฝันได้แล้วครับผม
ก็มี
ครับ
ก็ วิเคราะห์สูตรแต่ละสูตรออกมาเบิ่งมันสิมาตรงเป้าบ่ซั่นเด้
ครับ
มัน ก็ไปเจอสูตรหนึ่งสูตรที่ว่าเฮ็ดไว้อะ แต่เลขมันเป็นเลขสองตัว มันเป็นเลขสองตัวติดตัวหนึ่งสองตัวติดตัวหนึ่งนะ
ครับผม
บัดนี้งวดนี้มันได้6กับ0
อืม
มันก็เคยมานำกันอยู่
บ่แน่เด้อครับผม
เคยได้สองตัวเสียมันมานำกันเสียอย่างเงี้ย
ครับ
งวดต้องหัน7กับ8เนาะยังไงคนมานำกันยังไง
เด็กพอ
พ่ อก็เลยสนใจว่าจังไหนก็มี6เลขข้างบน
ครับ
แล้วก็ตัวถ้าตัวที่มันถ้ามันแหกออกจาก6นี่นะ
ครับ
มันสิเป็น15
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
อันนี้วิเคราะห์สูตรด้วยบ่เกี่ยวกับเลขฝันเด่น
ครับผม
เพราะว่าเลขฝันพ่อมั่นใจว่าคุณบอกแล้วล่ะ6006ก็เล่นไปเลยบอก FC เพิ่นเล่น6006ไปเลย
ครับพ่อ
บนล่างก็ได้ เล่นบนล่างไปเลย
ครับเลขฝัน
หนักไปทั้งบน
ครับพ่อ
หนักบนกันล่างเนาะ
แม่น
ธรรมดาซื้อเลขเมื่อซื้อบนล่างว่าคน
ครับ คู่เดียวนี่เลขฝันพ่อนี่ซื้อบนรางไปเลยครับพี่น้องครับซื้อบนรางไปเลย
แม่นซื้อบนล่างไปเลย
ครับ
เฮาก็บ่มั่นใจว่า เพิ่นสิมาบนหรือมาล่าง
ครับ
บนล่างไม่โหลด
แม่นครับผม
นั่นแหละ 6006ก็เล่นบนล่างไปเลยครับร้อย
ครับ 60 ครับ
ถูกตัวเดียวนึงเนาะ
แม่นครับผมเลขบ่หลายคู่จัดเต็มเลยครับพี่น้องเนาะเลขฝัน แต่ว่า วันที่15อีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อเนาะครับผมขอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับผม
ถ้ามันออก6006ของเพิ่นอีหลีนี่แสดงว่า เพิ่นสิให้ยาวอยู่เลย
ครับผม
เพิ่นสิให้ยาวอยู่สังเกตเบิ่งนะสังเกตว่านอนเราฝันเนี่ย
ครับ
เพิ่น สิให้ยาวอยู่
ครับ เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อขุนครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม สัญญาณโทรศัพท์พ่อจะ มี เสียงรบกวนแน่เด้อครับผมต้องขอโทษขออภัยครับ เอา พ่อก็มาสรุปเทิงเลขคำนวณแล้วก็ เลขฝันก็ได้แล้วเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ หลัก10บนที่เพิ่นให้คลิปก้อนหน้านั้นก็คือ0กับ6เพิ่นเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือ1เด้อครับพี่น้อง1 2ตัวบนก็จะมี00 06 05 66ครับผมที่ให้ไป ก็จะเพิ่มมาจะเป็น36กับ15ครับผม ส่วน3ตัวบนครับผม ก็ชุดเดิมแล้วครับพี่น้องเนาะจะมีเพิ่มอยู่ คู่หนึ่งก็คือเลขตัวกลับครับผม ที่เพิ่นให้คือ006 706 700 760ครับผมตัวใหม่นี่ เลขที่36กับ15นี่กันล่างไว้นำครับพี่น้องเนาะครับผม เอามาที่เลขฝันเด้อครับผมเลขฝันเพิ่นให้ เด่น0นี่นะครับผมเนาะ ก็คือ60 6006เลขฝันเด้อครับพี่น้อง6006เลขฝัน เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง พอ ให้เลขฝันเพิ่นมาบอกนี่เข้าตารางเด้อครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น งวดที่ออก32ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฝันได้232แล้วก็ งวดล่าสุดเพิ่นก็ฝันได้036ครับผม แล้วก็งวดนี้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นได้คู่เดียว60ครับผมอย่าลืมกลับเด้อครับพี่น้อง กันบนรางน้ำครับผมเพิ่นว่าเป็นเลขบนครับเอาท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน16เมษายน68ครับฝากกดไลค์กดแชร์ไป ถึงผู้ที่เพิ่นบ่ได้เห็นคลิปนำเด้อครับพี่น้องครับผมครับเพื่อได้เป็นโชคเป็นลาภนำกันครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ